อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือยอด follow นะครับของ Instagram นะครับ อ่ะสำหรับคนที่มียอด follow น้อยนะก็สามารถเพิ่มยอด follow นะครับตามผมได้เลยนะ อ่ะให้คนผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์นี้ก็เข้ามาง่ายๆเลยก็สามารถคลิกเข้ามาหรือลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าในการคลิกเข้ามาแล้วนะครับอ่าก็ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม แล้วนะครับจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์นะครับเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ อ่ะสำหรับคนที่ต้องการที่ search หานะครับ ก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาเรียบร้อยแล้วหน้านี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ อ่ายังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกได้บนขวามือตัวนี้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่ข้อมูลจริง ๆ มาก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านดีเลยนะครับทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจะได้ลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะอ่าแล้วก็สมัครสมาชิกไปเลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับก็กดสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อ่าการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเอาชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปนะครับก็กดลงชื่อสมัครเข้าใช้งานด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะ อ่าการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะให้คุณผู้ชมคลิกที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ อ่ะหน้านี้จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับและเลือกใช้นะครับหลายแพลตฟอร์มตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะมี Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok YouTube Telegram Twitter นะครับ เอส อี โอ ตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับได้เลือกใช้กันเลยนะ อ่ะตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะครับก็เลือกไปที่ Instagram ตรงนี้เลย อ่ะจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเรานะครับได้เลือกใช้นะครับหลายบริการหลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะตอนนี้ผมจะเลือกไปที่หมวดหมู่อ่านี่นะเพิ่มติดตามบริการพิเศษตรงนี้นะครับผมก็เลือกไปเลยนะจากนั้นบริการตรงนี้นะครับจะมีหลายบริการให้กับเรานะครับได้เลือกใช้นะครับหลายบริการตรงนี้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะเลือกไปที่อ่าบริการอันแรกเลยนะตรงนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันนะครับ ก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะ ต่อมาจะเป็นการมาลิงก์นะครับก็คือเป็นลิงก์นะของโปรไฟล์นะครับ Instagram เลยนะก็ copy ลิงก์มาเลยนะครับ จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ผมต้องการสักหนึ่งร้อยนะครับก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ อ่าการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย อ่าตัวมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะครับ อ่าส่วนตัวลิงก์ตัวนี้คุณสามารถคลิกเข้าไปนะเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเลยว่ารอดำเนินการนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง อ่าระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำนะเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะ อ่าเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับ อ่ะหากคุณผู้ชมยอดเงินน้อยนะครับหรือไม่มียอดเงินเลยนะเพิ่งมาสมัครใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาเติมเงินก่อนได้เลยนะก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับอ่าทันโอนเงินแนบสลิปนะครับแล้วก็อังเปาเลยนะครับแล้วคริปโตนะครับ อ่าคริปโตตรงนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับอ่าแต่ละช่องทางนี้จะมีคำแนะนำนะครับอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถเลือกแล้วก็ทำตามได้เลยนะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับหากคุณผู้ชมเติมเงินไปที่เรียบร้อยมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราได้เห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่นั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาเพื่อค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนะครับ อ่าก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะหากคุณอยู่ในการยกเลิกออเดอร์ไปนะออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วขอรับการคืนเงินมาให้กับเรานั่นเองก็จะคืนให้เราตรง ไอ ดี นี้เลย หรือ ไอ ดี ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้เราตัวธนาคารนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับหากคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยก็สามารถดาวน์โหลดได้ระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการที่แนะนำเพิ่มใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามาแล้วก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพื่อให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาเพื่อติดต่อแอดมินได้ที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับก็สามารถเลือกติดต่อได้เลยนะ อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะ อ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็อยู่ที่หกสิบสามนะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสามแบบนี้เลยนะครับอ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้มา search หายุ่งยาก อ่าส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ